กราบสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน แอดมินมาแล้ว วันนี้มีเรื่องเมาส์มอยหอยสังแบบแซ่บๆมาให้ฟังอีกแล้วค่ะ คือแอดมินไปเจออะไรบางอย่างมาค่ะเพื่อนๆ อ่านแล้วแบบอื้อหือขอปรบมือในความมั่นหน้ามั่นโหนกเลยจริงๆค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าค่ะ มีบทความจากสื่อฝั่งเพื่อนบ้านของเรากัมพูชานี่แหละค่ะ เขาเขียนบทความมาแบบมั่นใจเกินร้อยเลยว่า ถ้าความสัมพันธ์กับไทยแย่ลงนะ เศรษฐกิจไทยจะถึงขั้นล่มสลายเลยนะจ๊ะ โอ้ยแอดมินอ่านแล้วแบบฮะอะไรนะคะ ขอมาอีกทีค่ะ แหม ฟังดูเหมือนหนังฮอลลีวูดที่ตัวร้ายออกมาประกาศกร้าวว่าจะยึดครองโลกยังไงอย่างนั้นเลยเนาะเพื่อนๆ แต่พอมาดูความจริงแล้ว เหมือนก็มีแต่ความโบ๊ะบ๊ะเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาอ้างแบบมั่นๆเลยว่า กัมพูชานำเข้าของจากไทยตั้งสองหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยนะ ถ้าคนกัมพูชาแบนสินค้าไทยขึ้นมา ไทยจะเจ๊งแน่ๆ แต่เพื่อนๆคะข้อมูลจริงจากกระทรวงพาณิชย์และธนาคารแห่งประเทศไทย มันเป็นอีกเรื่องเลยค่ะ ตัวเลขจริงๆ มันอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น ล้านอย่างที่เขาโม้ ซึ่งถึงแม้จะเยอะนะ และเราก็ค้าขายกันดีแหละ แต่ถ้าเทียบกับยอดส่งออกรวมของไทยทั้งหมดแล้ว มันคิดเป็นแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ นึกภาพตามง่ายๆนะคะ เหมือนเรากำลังทานบุฟเฟ่ซีฟู้ดแบบจัดเต็ม แล้วมีกุ้งตัวเล็กๆ ที่เราเพิ่งตักมาแค่ตัวสองตัว แล้วเจ้ากุ้งตัวนั้นก็บอกว่า ถ้าแกไม่กินฉันนะ แกจะอดตาย แหม แล้วปลาหมึกหอยเชลล์และปูอลาสก้าอีกเป็นกองๆที่เรากินไปแล้วล่ะคะ แอดมินจะบอกว่าเราไม่กินแค่นี้ไทยเจ๊งไม่จริงหรอกค่ะ อีกเรื่องที่แอดมินอ่านแล้วขำจนกรามค้าง คือเขาอ้างว่ามีแรงงานกัมพูชาในไทยตั้ง หนึ่งจุดห้า ล้านคน และทำรายได้ให้เศรษฐกิจไทยถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี โอ้ย เพื่อนๆค่ะ ตัวเลข สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มันเยอะกว่า จี ดี พี ทั้งประเทศของกัมพูชาเสียอีกค่ะ จี ดี พี ของกัมพูชามันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ นี่มันเหมือนบอกว่าลูกจ้างเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท ทำรายได้ให้บริษัทปีละ หนึ่งร้อย ล้านยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยเยอะๆเลยค่ะ แล้วเรื่องจำนวนแรงงาน หนึ่งจุดห้า ล้านคน กระทรวงแรงงานบ้านเรา เขาบอกว่าแรงงานต่างชาติถูกกฎหมายทั้งหมดทุกชาติในไทย มีแค่ สองถึงสาม ล้านคนเองค่ะ แล้วแรงงานจากพม่าก็เยอะที่สุด รองลงมาคือลาวและกัมพูชาค่ะ ตัวเลข หนึ่งจุดห้า ล้านคนเนี่ย มันเกินจริงไปมากๆค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะเพื่อนๆ แอดมินว่าบทความนี้น่าจะเป็นการมโนแบบเกินเบอร์มากค่ะ อาจจะเขียนขึ้นมาเพื่อสร้างภาพให้คนในประเทศเขารู้สึกว่าเรามีอำนาจต่อรองนะ เราเป็นคนสำคัญของไทยนะ แต่จริงๆ แล้วเศรษฐกิจไทยมันใหญ่และหลากหลายกว่าที่เขาคิดเยอะค่ะ ไม่ได้พึ่งพาแค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง และถึงแม้ความสำคัญกับเพื่อนบ้านจะสำคัญ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่จะทำให้เศรษฐกิจเราล่มสลายได้หรอกค่ะ แหม บางทีก็รู้สึกสงสารเนาะเขาคงอยากรู้สึกสำคัญแหละค่ะ แอดมินเข้าใจ แต่จะให้เราเชื่อในเรื่องที่มันไม่มีมูลความจริงเลยก็คงไม่ได้อะเนาะ เพื่อนๆคิดว่าไงคะ แอดมินรู้สึกว่าบทความนี้มันทั้งตลกและน่าสงสารไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ยเพื่อนๆ แอดมินว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบง่ายๆแล้วละค่ะ แอดมินก็ไปทำการบ้านมาเพิ่มอีกนะคะ พบว่าจริงๆ แล้วความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของสองประเทศ มีความซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ถึงขั้นล่มสลาย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะนะเพื่อนๆ อย่างเรื่องแรงงานกัมพูชาที่เราคุยกันไปว่าจำนวนไม่ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนหรอก แต่รู้ไหมคะว่าเงินที่แรงงานกลุ่มนี้ส่งกลับประเทศน่ะ มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีเลยนะ ซึ่งตัวเลขเนี้ยมันสำคัญกับเศรษฐกิจกัมพูชามากเลยค่ะ แต่ในมุมของไทย ถ้าเกิดแรงงานกลุ่มนี้ต้องกลับประเทศไปพร้อมกันหมด ภาคธุรกิจที่พึ่งพาแรงงานเข้มข้น อย่างก่อสร้าง เกษตรกรรม หรืออุตสาหกรรมแปรรูปอาหารในบ้านเราจะเจออะไรคะคำตอบคือ ขาดแคลนแรงงานอย่างหนักเลยค่ะ การผลิตอาจจะชะงักงัน ธุรกิจอาจจะไปต่อไม่ได้ในระยะสั้นๆ แน่นอน เศรษฐกิจโดยรวมของไทยอาจจะไม่ล่มสลาย แต่สำหรับบางธุรกิจแล้วอาจจะถึงขั้นหายนะเลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนเรื่องสินค้าส่งออกก็เหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่ายอดส่งออกไปกัมพูชาจะคิดเป็นแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ของยอดส่งออกรวมของเรา แต่มันก็ไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆนะคะเพื่อนๆ สินค้าที่เราส่งออกไปเนี่ยไม่ใช่แค่ของกินของใช้ธรรมดานะคะ แต่รวมถึงน้ำมันสำเร็จรูป น้ำตาลทราย เครื่องดื่ม หรือแม้แต่เคมีภัณฑ์ที่ถูกนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตในประเทศเขาด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดการแบนสินค้าขึ้นมาจริงๆ เนี่ย ไทยเราก็เสียตลาดไปค่ะ แต่ฝั่งกัมพูชาเองก็ต้องหาแหล่งวัตถุดิบใหม่ ซึ่งอาจจะแพงกว่าหรือหายากกว่าเดิมอีกด้วย พูดง่ายๆ คือไม่ใช่แค่ไทยเจ็บ แต่กัมพูชาก็เจ็บด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นการแบนสินค้าจึงเป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ดีๆ ทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ถึงขั้นล่มสลายอย่างที่เขาว่า แต่ไทยเราก็ไม่เคยประมาทค่ะ แอดมินว่ามุมมองที่บอกว่าเราควรหาแรงงานประเทศอื่นมาทดแทน หรือเปิดตลาดใหม่ๆ เพื่อส่งออกไปทั่วโลกอยู่แล้วเป็นยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องเลยนะคะ เพราะการกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายกับสหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น หรือออสเตรเลีย ซึ่งเป็นตลาดหลักของเราอยู่แล้ว แล้วเราก็มองหาตลาดใหม่ๆ อย่างในตะวันออกกลาง แอฟริกา และเอเชียใต้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ สรุปแล้วนะคะเพื่อนๆ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับกัมพูชามีความสำคัญจริง ๆ ค่ะ และการที่ความสัมพันธ์จะแย่ลงก็ย่อมส่งผลกระทบต่อทั้งสองประเทศแน่นอน แต่สำหรับประเทศไทยที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่า และมีการกระจายความเสี่ยงไว้แล้ว ผลกระทบที่เกิดขึ้น ก็อาจจะไม่ได้รุนแรงถึงขั้นล่มสลายอย่างที่บทความนั้นกล่าวอ้างแน่นอนค่ะ แต่ยังไงซะ การเตรียมพร้อมก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ แอดมินว่าเรามาเตรียมตัวกินบุฟเฟ่ซีฟู้ดดีกว่าค่ะ
ฮั่นแน่ เพื่อนๆยังไม่จบแค่นี้ค่ะ แอดมินไปแอบส่องความคิดเห็นและคอมเมนต์ในโลกออนไลน์มาให้ค่ะ บอกเลยว่าคนไทยนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ อ่านแล้วต้องปรบมือให้ในความเฉียบคมและมุมมองที่กว้างขวางของพวกเขาเลย หลายคนตั้งคำถามกับตัวเลขที่บทความนั้นอ้างมาค่ะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่แอดมินเห็นด้วยสุดๆค่ะ เพราะข้อมูลที่เขาเอามาอ้างมันดูเกินจริงไปมาก อย่างเรื่องมูลค่าการค้า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย จากข้อมูลจริงมันอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเองค่ะเพื่อนๆ และคิดเป็นสัดส่วนแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออกทั้งหมดของไทยเท่านั้น ที่พีคกว่านั้นคือ เรื่องมูลค่าที่แรงงานสร้างถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หลายคนบอกเลยว่าตัวเลขนี้มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย เพราะมันสูงกว่า จี ดี พี ทั้งประเทศของกัมพูชาเสียอีก แถมข้อมูลจากธนาคารโลกก็ไม่ได้บอกว่ามูลค่าการโอนเงินกลับของแรงงานทั่วโลกจะสูงขนาดนั้นด้วย แอดมินวิเคราะห์แล้วว่าการใช้ตัวเลขที่เกินจริงขนาดนี้มีจุดประสงค์เดียวเลยค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือสร้างภาพลวงตาให้คนกัมพูชาเห็นว่าประเทศตัวเองมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจต่อไทยมากแค่ไหน เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมเท่านั้นแหละค่ะ เมื่อมาดูผลกระทบที่แท้จริงแล้ว แอดมินบอกเลยว่าคนไทยหลายคนมองภาพชัดเจนมากค่ะ ด้านแรงงาน ถึงแม้ว่าถ้าแรงงานกัมพูชากลับประเทศไป จะกระทบภาคส่วนที่พึ่งพาแรงงานอย่างหนักในระยะสั้น เช่น ก่อสร้างเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร แต่อย่าลืมว่าในระยะยาวประเทศไทยสามารถปรับตัวได้ค่ะ ทั้งการใช้เทคโนโลยี หุ่นยนต์ หรือจ้างแรงงานจากประเทศอื่นที่พร้อมจะเข้ามาทำงาน ซึ่งในทางกลับกัน ถ้าแรงงานจำนวนมหาศาลต้องกลับไปประเทศกัมพูชาจริงๆ พวกเขาจะต้องเจอกับปัญหาการว่างงานครั้งใหญ่เลยนะ เพราะประเทศเขายังไม่มีงานรองรับมากพอ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างรุนแรงเลยค่ะ ด้านการค้าก็เหมือนกันค่ะ คนไทยมองว่าถึงเราจะเสียตลาดนี้ไป เราก็หาตลาดใหม่ได้สบายๆ เพราะสินค้าไทยมีคุณภาพและเป็นที่ต้องการในหลายประเทศทั่วโลก แต่ฝั่งกัมพูชาเองจะต้องเจอปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น เพราะต้องนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่น ที่อาจมีราคาแพงกว่าและค่าขนส่งสูงกว่าค่ะ ด้านสาธารณสุข อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ เรื่องค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขค่ะ หลายคนมองว่าเราแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มานาน ถ้าแรงงานต้องกลับไป ก็อาจจะช่วยลดภาระตรงนี้ได้ ทำให้รัฐเอาเงินไปพัฒนาประเทศในด้านอื่นได้มากขึ้นอีกค่ะ สุดท้ายนี้ แอดมินขอสารภาพเลยค่ะว่า อ่านมุมมองของคนไทยแล้วรู้สึกอึ้งในความเข้าใจเกมการเมืองของพวกเขามากค่ะ หลายคนมองว่านี่คือโฆษณาชวนเชื่อที่ปลูกฝังความเชื่อผิดๆให้กับประชาชนในกัมพูชา ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆในประเทศที่มีการควบคุมสื่ออย่างเข้มงวดค่ะ และการที่กัมพูชาเชื่อว่าตัวเองสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยมาก ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเหมือนกับกบในกะลา ที่มองโลกในมุมที่จำกัด และไม่ได้ศึกษาข้อมูลภายนอกอย่างรอบด้านเลยค่ะ โดยรวมแล้ว แอดมินว่าเรื่องนี้มันคือยุทธวิธีทางจิตวิทยา ที่มีเป้าหมายเพื่อปลุกกระแสชาตินิยม และสร้างความมั่นใจให้คนในประเทศตัวเองเท่านั้นแหละค่ะ ถ้าเอาข้อมูลที่ถูกต้องและหลักการทางเศรษฐศาสตร์มาวิเคราะห์จริง ๆ แล้ว จะพบว่าความเป็นจริงมันสวนทางกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผยแพร่โดยสิ้นเชิงเลยค่ะ แต่แอดมินก็แอบชอบมุมมองที่เฉียบคมของคนไทยนะคะ มันทำให้เราเห็นว่าคนไทยไม่ได้ถูกหลอกง่าย ๆ เลยค่ะ เพื่อนๆว่าไหม